สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ผมไม่อายอดีตนักบิดโมโตทูชื่อดังโดนพิษโควิดหันมาขี่มอเตอร์ไซค์ส่งอาหาร เมื่อโควิด -19 ไม่เคยปราณีใครหลังจากปฏิทินการแข่งขันถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดทำให้นักบิดทีมชาติต้องหันมาเป็นคนส่งอาหารเพื่อช่วยเหลือครอบครัวอัสรันซากุมารุซามานชาวมาเลเซียนักแข่งมอเตอร์ไซค์รายการโมโตทูสิงห์นักบิดทีมชาติชื่อดังขวัญใจชาวมาเลเซียทำให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องอายหากต้องทำงานเป็นคนส่งอาหารหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ปฏิทินการแข่งขันระดับประเทศต้องหยุดชะงักทำให้เขาเลือกที่จะหันกลับมาช่วยธุรกิจของครอบครัวโดยทำหน้าที่เป็นคนส่งอาหารแบบเดลิเวอรี่ถึงบ้านของลูกค้าในพื้นที่รอบๆกรุงกัวลาลัมเปอร์และเมืองชาอารัมในรัฐลังงอประเทศมาเลเซียโดยได้เผยว่าผมไม่อายเลยนี่คือธุรกิจของครอบครัวผมสำหรับผมแล้วผมไม่สนใจว่ามันจะเป็นงานอะไรตราบใดที่มันเป็นงานสะอาดและถูกกฎหมายผมก็มีความสุขที่ได้ทำงานแบบนี้ผมยังได้ขี่มอเตอร์ไซค์และสำรวจถนนสายใหม่ที่ผมไม่เคยไปมาก่อนอัชลันกล่าวงานนี้ทำให้เขามีความสุขมากทั้งยังมอบความทรงจำที่ดีให้กับเขามากมายหลังจากได้รับข้อความอย่างล้นหลามจากแฟนๆของเขาที่รอให้เขามาส่งอาหารให้ถึงบ้านทำให้หลายครั้งในวันหนึ่งมีคำสั่งซื้อมากถึง 40-50 ตู้ต่อวันความขายดีนี้ทำให้ในบางครั้งภรรยาและพี่สาวต้องออกไปส่งอาหารด้วยแต่อย่างไรก็ตามการส่งอาหารไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปเพราะในฐานะของคนส่งอาหารแล้วก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไม่ว่าจะต้องเจอกับสภาพอากาศที่เลวร้ายขนาดไหนเขาก็ต้องทำทุกอย่างให้แน่ใจว่าจะไปส่งของให้ลูกค้าได้ทันเวลาปัจจุบันทุกคนกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากหลายคนต้องตกงานทั้งโลกกำลังเผชิญกับโรคโควิด -19 และไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะเผชิญอัชลันกล่าวอย่างไรก็ตามเราต้องลุกขึ้นสู้ไปด้วยกันมันก็เหมือนกับธุรกิจของผมที่บางวันก็ได้น้อยบางวันก็ได้มาก ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ